วันนี้นะ ก็จะมาอันเดย์วอกว่าหนูใช้อะไรเกี่ยวกับหน้าหนูบ้างนะ อ่ะ ก็จะมาเริ่มกันเลย no spon นะทุกคน no spon เลย อันแรกนะทุกคนวันนี้ก็จะใช้เป็นว่านหางจระเข้นะ ก็ทาทาทาไปเลยนะ บางคนเขาจะชอบทาแบบ ไม่ชุ่มมาก หนูเป็นคนที่ชอบให้ชุ่ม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 เลย ให้ชุ่มชุ่มเลยนะ ทาแบบทาให้หน้าให้หน้าเราใสไปเลยตื่นมาแบบหน้าใสเงี้ย พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแหละ ก็คืออาทิตย์เนี้ยเป็นอาทิตย์ที่ ถ้าแต่ว่าอาทิตย์นี้หนูว่าไม่แย่เท่าไหร่ แต่ว่า วันพฤหัสอะโรงเรียนหนูมีสอบธรรมะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะ เพราะว่าสอบธรรมะแล้วคือหนูอยู่ป หกอะมันยากมาก โคตรยากเลยแหละ มีหลายหน้าด้วย แล้วคือแบบ เป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบไม่ปห้าคืออยากสอบกับธรรมะมากคือ เรียนกับพระอาจารย์ใช่ไหมพระอาจารย์เป็นคนแก่แบบพระอาจารย์แก่เออนั่นแหละ เขาจะแบบเขาใจดีมากเลยนะเขาบอกแบบเขาบอกทุกอย่างแบบเพื่อให้เราสอบได้อะแล้วคือปหกอะได้เรียนกับแบบ พระอาจารย์ที่แบบ ยังแบบเหมือนเหมือนเพิ่งบวชเอาง่ายๆว่าเหมือนเหมือนเพิ่งบวชอะ เหมือนเหมือนเพิ่งบวชอะว่าแบบ เขาดูดุมากเลยอะแล้วแบบเป็นคนที่แบบอยากให้เขาใจดีไง แล้วไม่อะไรหรอก คือทุกคนนะ ว่าแบบ อยู่ปหกค่ะหนูอยู่ชั้นสามชั้นบนสุดเลยบนสุดของตึกอะ คือแบบเวลาแบบเรียนอะไรใช่ไหมแล้วครูเขาจะปล่อยช้า แล้วแบบ บางทีก็ไม่ทันโรงอาหารนะคือแบบข้าวหมดก่อนเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรมาเม้ามอยเลย ต่อไปนะก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย เดี๋ยว งั้นหนูตัดสองหมดอย่างเนี้ยโอ้ย หมดแหละแห้งเลย ใช้เป็นตัวนี้ อ่ะรักษาสิวสิวสิวอักเสบนะคะทุกคน นิดเดียวนะทุกคนใช้นิดเดียวเลย อุ้ย นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ โอ้ยไม่ออกอ่ะ อุ้ย มันเป็นเม็ดเม็ดอะ ไม่ค่อยชอบใช้หรอกแต่ว่าแบบ มันเหนียวอะแล้วมันแบบมันเป็นเม็ดเม็ดอะพอแบบมันแห้งแล้วมันเป็นเม็ดเม็ดอะ แต่มันใช้ดีนะคือสิวยุบไวมาก ต่อไปนะก็จะเป็นเซรั่มผมอีกแบบหนึ่งนะที่เป็นแบบเนี้ย ฉีดเป็นตรงที่แบบ หอมนะ กลิ่นแบบหอมมากอะ ต่อไปนะก็จะเป็น ครีมตัวนี้เลย No Spon นะทุกคน อุ๊ย <laughs> บีบออกมาแบบเสียงแบบ แล้วกลิ่นตัวนี้เป็นกลิ่นที่หอมมากแล้วคือกลิ่นที่หนูชอบแบบชอบเลย ทาหน้าไม่ได้นะทุกคน ต่อไปนะก็จะเป็น ลิปกลอสนะคะที่ไม่กลอสเท่าไหร่หรอก เป็นลิปกลอสที่ชมพูชมพูดูดิ เท่านี้เดียว เนี่ยแค่นี้ก็ชมพูละ อืม หวานเลย <laughs> ชมพูมากชมพู ถ้าทาเยอะคือแบบชมพูไปเลยอะ อ่าทุกคนแบบ อันเดย์วอกเราก็แค่จบแล้วนะ มีแค่นี้นะ อยากให้เรา ทำคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลยนะ บ๊ายบาย